เดี๋ยวพี่ไลน์ไปถามถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ
ได้ ได้โอเคงั้นเดี๋ยวต่ายขอตัว
ตอนตอนหน้าจำไม่ได้หรอก
ได้ครับผม
ไปไปไปบ้านไป
ครับผม พี่แต่แต่ลูกลาลูกค้ามาแล้ว
เอาน้ำก่อน
อืม กินน้ำ
กินน้ำก่อนไป
ไปโอ เคไป
Can I get some of that tape to put the central region thing on, or we do that later?
Do later because security.
ไปกินน้ำบ้านลูกค้าแป๊บนึง
Yep.
อืม Light on เหรอทำไม ไฟอะไรนี่
อ๋อเราไม่ได้ปิด สวิตช์ไฟเราไม่ได้ปิดกุญแจเมื่อกี้
We not turn off the
ปิดกุญแจ
key. Should not turn off the key.
กดหนึ่งครั้งครับ
Oh,
อ่าเบรก
yep. Turn off.
turn off โอเค
Take the key too.
ก็คือเวลาสตาร์ทใช่ไหมครับถึงเหยียบเบรกแต่ถ้าไม่ได้อยากสตาร์ทก็ไม่ต้องเหยียบเบรกนะ
ไม่ต้องเหยียบเหรอ่ะ
ถ้าสมมุติเราอยากสตาร์ทถึงต้องเหยียบเบรก
อืม
เหยียบเบรกกดสตาร์ทแต่ถ้าจะ อ่า ก็เรียกว่าเปิดเหมือน City อะครับจะเปิดสวิตช์กุญแจแบบฟังเพลงฟังอะไรเฉยอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออใช่ใช่
ก็ไม่ต้องสแต่ไม่ต้องเหยียบเบรก
อืม โอเค
โอเค
That's being used for the camera, don't it?
อืม มันจะมีสอง step start ไหมใช่ไหมสอง step เตะเบาฟังวิทยุ
ใช่ครับกดครั้งแรก
เออ เออ
กดสองครั้งพูดง่ายถ้าจะฟังวิทยุกดสองครั้ง
ใช่ อืม
แค่นั้นแหละ
นี่เบากับนี่เบากับหนัก You take him go in the house
Yep.
go drink the water.
ได้ครับ
ดีๆเด้อลื่นเด้อเมื่อเช้าพี่เกือบลื่นแล้ว
พี่ไก่ โอ้โหบรรยากาศชอบเลย
แดดแดดเปรี้ยงเลย
เออพี่ไก่
เห็นไหมพอเสร็จแดดออกเลยอ่ะ
แดดออกเลย
ครับ
คืออะไรคะ
นั่นไง แล้วแบบผมชอบสระนะพี่ไก่
อืม
ได้
นี่มาแล้วมาแล้ว
ได้ปล่อยปลาไหมครับ
มันปลาปลาธรรมชาติตอนนี้ตอนนั้นเขาปล่อยตัวใหญ่ตัวเยอะเกินมันมันตายพี่เลยล้างบ่อ
โอ้ เอาเหรอครับ
ใช่ แต่ตอนเนี้ยเหลือปลาช่อน ธรรมดา
How can you tell if it's locked or not?
ฮะ
How can you tell if it's locked or not? The mirror,
มันบอกมันบอกไหม ถ้าเราล็อกหรือไม่ล็อก
mirror come in or
มันเตือนไหมมันร้องไหม
อ่าถ้าสมมุติว่า เราดับเครื่องเสร็จแล้วเราเดินออกมาใช่ไหมครับกุญแจห่างจากตัวรถสามเมตรอ่ะ
อืม
มันจะร้องติ๊ด แล้วก็
just that beep noise?
อืม
What about the mirrors coming in? Do they do that?
กระจกมัน
จะไม่พับออโต้ แต่ว่าเราต้องกดสวิตช์พับเอง
ก็คือ so we have to do the
Set it.
same อืม
Okay.
same Honda City.
Yeah.